สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ รวมทั้ง การระมัดระวังอันตรายจากของที่มีความร้อนแล้วก็ของมีคมด้วยนะคะ ในวันนี้ครูเจนจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวครูเจนจะให้เด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ลิงชอบเล่นชิงช้าหมีก็ชอบเล่นชิงช้า โอลาลา โอลาลา แกว่งไปมาแสนเพลิน ชิงช้ามีไว้ให้แกว่ง ชิงช้ามีไว้ให้แกว่งแสนเพลิน แมวชอบเล่นกระดานหก หมาก็ชอบเล่นกระดานหก โอลาลา โอลาลา เด้งขึ้นลงทั้งวัน กระดานมีไว้กระดก กระดานมีไว้กระดกขึ้นลง แพนด้าชอบเล่นสไลด์ เสือก็ชอบเล่นสไลด์ โอลาลา โอลาลา ลื่นลงมารวดเร็ว เล่นสไลด์ลื่นไหล ลื่นทั้งวันไม่เบื่อ โอเย กระต่ายชอบเล่นแทมโพลีน สิงโตก็ชอบเล่นแทมโพลีน โอลาลา โอลาลา เด้งกระโดดแสนมัน เด้งกระโดดดึงดัง เด้งโดดดึงไม่หยุดลันลา เจ้าช้างชอบเล่นบอลทราย เพื่อนเพื่อนก็ชอบเล่นเหมือนกัน โอลาลา โอลาลา ก่อปราสาทแสนเพลิน ทุกคนชอบเล่นบอลทราย สร้างบ้านและก่อปราสาทมากมาย
โอเคค่ะ เพลงที่จบไปแล้วเด็กๆคงจะพอเดาได้นะว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการเล่นนะคะ โดยเฉพาะในการเล่นเครื่องเล่นสนาม เมื่อกี้นี้เพลงที่จบไปนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่ามีเครื่องเล่นสนามอะไรบ้างที่อยู่ในเพลงพวกเพื่อนๆเหล่าสัตว์นะคะ เล่นเครื่องเล่นสนามกันอย่างสนุกสนานเลยนะ ในเพลงก็จะมีอะไรบ้างนะคะ มีชิงช้า มีกระดานหก มีสไลเดอร์ มีแทมโพลีนนะคะ เป็นเครื่องเล่นที่สำหรับให้กระโดดนะคะ แล้วก็มีบ่อทรายนะ ทั้งหมดนี้เด็กๆน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วนะคะ แต่ในช่วงโควิดเนาะก็สนามเด็กเล่นส่วนใหญ่ก็จะปิดนะคะ ไม่อนุญาตให้เด็กๆเล่น เด็กๆคิดถึงเครื่องเล่นสนามกันใช่ไหม ค่ะ เนื่องจากว่าเครื่องเล่นสนามเนี่ยถ้าเด็กๆไปเล่นกันหลายคนนะคะ ก็มีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้อง ปิดนะคะ ไม่ให้เด็กๆเล่นไปก่อน แต่ถ้าเด็กๆได้มีโอกาสเล่นนะคะ หรือว่าได้กลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครูก็มีวิธีการเล่นสนามอย่างปลอดภัย เราจะเล่นสนามอย่างไรให้สนุกและปลอดภัยไปฟังกันค่ะ
เวลาที่เด็กๆจะเล่นเครื่องเล่นสนาม เด็กๆต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามข้อตกลงที่คุณครูบอกนะคะ หากเล่นบ่อทราย เด็กๆต้องไม่เอาทรายใส่บนหัวเพื่อน หรือไม่ขว้างปาทรายใส่หน้าเพื่อน เพราะอาจจะทำให้เข้าตา ทำให้ตาอักเสบ ตาแดงได้ค่ะ เวลาที่เพื่อนเล่นชิงช้าอยู่ เด็กๆต้องระวังไม่วิ่งเข้าไปแย่ง การเล่นชิงช้าควรนั่งลง ไม่แกว่งแรงเกินไป และไม่ยืนบนชิงช้าด้วยค่ะ และหากเพื่อนกำลังเล่นอยู่ เด็กๆไม่ควรวิ่งผ่านหน้า ขณะที่เพื่อนกำลังเล่น เพราะอาจจะเกิดการชน กระแทก ทำให้เด็กๆล้มลงและหัวแตกได้เลยนะคะ การเล่นสไลเดอร์ เด็กๆต้องขึ้นลงให้ถูกทาง หากสวนทางกับเพื่อน อาจชนกันได้รับบาดเจ็บได้ ที่สำคัญควรต่อแถวเล่นตามลำดับ ไม่แซงกัน ไม่แย่งกัน เวลาเล่นเครื่องเล่นปีนป่าย ไม่ควรปล่อยมือขณะเล่น เพราะอาจตกลงมาบาดเจ็บได้ค่ะ การเล่นเครื่องเล่นทุกอย่าง เด็กๆต้องไม่เล่นอย่างรุนแรง ต้องแบ่งปันกันเล่นกับเพื่อนๆ ไม่ทะเลาะหรือแย่งกันเล่น เล่นอย่างถูกวิธี เท่านี้ก็จะเล่นได้อย่างสนุกสนานและปลอดภัยค่ะ
เด็กก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เกี่ยวกับการเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างปลอดภัยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเล่นกันหลายคน ก็มีโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้มากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะ ที่เด็กๆเล่นเครื่องเล่นสนามกัน เวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็มักจะเป็นแผลที่ใหญ่หรือว่ารุนแรงนะ เช่นเด็กๆหกล้ม บางทีก็วิ่งชนกัน บางทีก็ไปชนกับเครื่องเล่นสนามก็มีนะคะ มีอันตรายหลายๆรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆได้มีโอกาสเล่นเครื่องเล่นสนามอีกครั้งหนึ่งนะ เด็กๆจำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนะ เพื่อความปลอดภัย เด็กๆจะได้เล่นอย่างสนุกนะ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะคะ นอกจากการเล่นเครื่องเล่นสนามแล้วนะคะ การเล่นของเล่นต่างๆนะ เล่นของเล่นทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ สิ่งสำคัญเลยเด็กๆจำไว้นะ เวลาเด็กๆจะเล่นของเล่นนะคะ เด็กๆล้างมือทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วของเล่นทุกอย่างที่เด็กๆเล่นนะคะ อย่านำเข้าปาก อย่านำเข้าในรูจมูก หรือเอาใส่เข้าไปในหูนะ บางชิ้นส่วนของของเล่นมีขนาดเล็ก ถ้าเด็กๆไม่ระวังเด็กๆเอาใส่ปาก เอาใส่จมูก หรือเอาใส่หูนะคะ แล้วเอาออกไม่ได้ คราวนี้ต้องไปให้คุณหมอเอาออกให้ บางคนถึงกับถ้ากินลงไปแล้วนะคะ กลืนลงไปที่ท้องเลย แล้วจะเอาออกได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระวังนะ เราเป็นพี่อนุบาลสองแล้วนะคะ เรารู้ว่าสิ่งไหนที่รับประทานได้ สิ่งไหนรับประทานไม่ได้นะคะ เด็กๆก็ระมัดระวังด้วย แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ถ้ามีเพื่อนหรือมีน้องมีพี่เล่น เราก็แบ่งกันนะคะ ไม่ทะเลาะกัน ไม่แย่งกัน หรือเอาของเล่นมาตีกันมาขว้างปา เล่นเสร็จแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นระเบียบคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยมาช่วยเราเก็บ เราเล่นเองเราก็เก็บเองนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ เล่นเองแล้วก็เก็บเอง แล้วมันก็จะช่วยให้เด็กๆปลอดภัยด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทิ้งของเล่นไว้เรี่ยราดเต็มพื้นนะ หรือบางคนเอาของเล่นวางไว้ตรงบันได เด็กๆเดินขึ้นลงบันได หรือว่าเด็กๆเดินอยู่ในบ้านก็อาจจะไปสะดุดล้มนะคะ หัวแตกคางแตกแขนหักได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังทั้งการเล่นสนามแล้วก็การเล่นของเล่นในบ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยนะคะ และสำหรับการบ้านนะคะ วันนี้ใบงานที่หนึ่งภาษาไทยเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆฝึกการลากเส้นนะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เด็กๆต้องฝึกลากเส้นให้คล่องแคล่วก่อนนะ ฝึกเขียนให้ตรง แล้วเราก็จะไปเริ่มเขียนตัวหนังสือกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเขียนเส้นตรงนะ เขียนไปข้างหน้า เขาเขียนว่ายิงธนูนะคะ อ่า ก็คือการขีดไปข้างหน้า อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ รวมทั้งข้างล่างนี้นะคะ ทบทวนพยัญชนะ วันนี้ก็จะเป็นตัวผอผึ้งฝอฝาแล้วก็พอพานนะคะ สามตัวนี้คล้ายๆกันเลยแต่ไม่เหมือนกัน เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าต่างกันตรงไหน แล้วก็อย่าลืมโยงเส้นนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะ การบ้านของครูเจนวันนี้จะมีสองหน้านะคะ จะเป็นการบ้านใบงานที่หนึ่งภาษาไทย แล้วก็ใบงานที่สองด้วยค่ะ ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ อ่า การบ้านใบงานที่สองนะคะ ง่ายมากๆ อันนี้ทบทวนนะ เด็กๆนับภาพนะคะ ได้จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ไปวงกลมนะคะ อย่างอันแรกก็คือเป็นภาพเรือใบใช่ไหมคะ เด็กๆก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นับเรือใบได้สี่รูปนะ เลขสี่คือเลขไหน อ่า เด็กๆจำตัวเลขได้แล้ว เด็กๆก็วงกลมที่เลขนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นการทบทวนนะคะ เด็กๆทำให้ครบทุกข้อเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ เป็นการทบทวนการเขียนเส้นประ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเขียนเริ่มจากตรงไหน เผื่อเด็กๆลืมแล้วนะ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขียนให้ถูกวิธีและเขียนให้ตรงเส้นประนะ สำหรับการบ้านของครูเจนวันนี้ก็จะมีสองหน้านะคะ แล้วก็จะมีการบ้านของ teacher ด้วย เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเล่นสนามอย่างปลอดภัยแล้วนะ หวังว่าในการไปเล่นสนามครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆจะระมัดระวังอันตรายเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ